พี่รู้ไหมว่าเราอ่ะตกเป็นทาสของทุนพลังงานมานานขนาดไหน
อันนี้หัวหน้าภาคใช่ไหมครับเนี่ย
เราจ่ายไฟตลอดอันนี้หัวหน้าพรรคครับเราจ่ายไฟแพงตลอดน้ำมันแพงตลอดแก๊สแพงตลอดเราลดไม่ได้เลยเพราะไม่มีใครกล้าไปชกไม่มีใครกล้าไปแตะทุนพลังงานแต่คุณพีระพันธุ์เขาไปชกให้เรา เขาชุกชกให้เราจริงๆเขาทุบทุนพลังงานจริงๆถ้าไม่ทุบอ่ะค่าไฟพี่ไม่ได้ลดหรอกน้ำมันไม่ได้ลดหรอกพี่ดูข้างในนี้เขาจะลดให้เราขนาดไหนเบนซินดีเซลยี่สิบห้าบาทไม่มีใครทำได้ แต่เนื้อน้ำมันเนี่ยราคาแม่งน้อยมากแต่มาขายแพงได้ยังไงอ่ะ
รวมไทยสร้างชาติ
นะฮะแล้วค่าไฟ สามจุดสาม บาทต่อหน่วย ท่านก็ทำได้เพราะว่าท่านเป็นรัฐมนตรีพลังงานมาก่อนท่านรู้ต้นทุนทุกอย่างท่านรู้ว่าเอกชนเอาไปบวกเท่าไหร่ท่านรู้ว่าทุนพลังงานไปบวกเท่าไหร่และสุดท้ายภาระอยู่ที่ใคร อยู่ที่ไอ้นี่แล้ว
ครับ
จ่ายไฟแพงทุกเดือน ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ให้คุณพีระพันธุ์ท่านนี้ กลับมา
รวมไทยสร้างชาติ
ดูแล พลังงาน รวมไทยสร้างชาติทำได้แน่นอน ตอนนี้ทุนพลังงานมันครอบงำประเทศไทยพี่
ใช่ไหม อืม
เราจ่ายค่าไฟให้เขารวย เราจ่ายค่าไฟให้เขารวยแล้วเราจนแล้วใครจะไปชกกับทุนพลังงานได้คนนี้คนเดียวพีระพันธุ์
ใช่แล้วเราจน ใช่ พีระพันธุ์นี่นะ
คนนี้คนเดียวที่จะชกกับทุนพลังงานได้ไม่มีใครกล้าชกเพราะทุกคนตกอยู่ภายใต้การควบคุมของทุนพลังงานมันไม่ได้เด้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบ
อ่าไม่ชอบนะ
ไม่ชอบเลย
หลายๆคนถูกครอบงำผมไม่ได้บอกว่าทุกคนเด้อ
โอเคค่ะ อันนี้เบอร์เบอร์อะไรให้เลือกเบอร์อะไร
เบอร์หกครับปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อเบอร์หกสีชมพู
เบอร์หก บัตรสีชมพู
สีชมพูอย่างเดียว
ชมพูอย่างเดียว
เอ่ยขึ้นมาสิ่งแท้เอ่ยขึ้นมาสิ่งแท้เอ่ยเฮ็ดอาชีพเป็นอย่างซิ่งซิ่ง
เรื่อย เรื่อยก็ซิ่งพอๆกันกับพีรพัฒน์นี่แหละ
พีระพันธุ์นี่บ่
อ้าพัน
พีระพันธุ์พีระพันธุ์ซิ่งพอกันค่าไฟได้บินมาต่อได้บ่ บ่ได้บ่ได้อีกนะฮะค่าน้ำมันได้เวลาไปเติมน้ำมันนี่ต่อเขาได้บ่ บ่ได้อีกนะครับอ้ายฮูบ่ว่ามันคือแพง มันมีทุนพลังงานมาครอบงำอยู่เด้ ลึกๆเนี่ยคนหลากหญ้ายังเฮาดิบ่รู้เรื่องมีคุณพีระพันธุ์เนี่ยเขารู้เรื่องว่ามันถือบวกมาหลายประชาชนตกเป็นเหยื่อประชาชนจ่ายให้กลุ่มหนึ่งเขารวยจ่ายให้นายทุนรวยแต่เรา จน บ่อยากจนดักด่านบอกเลยเบอร์หกคนซอยทุบ คนที่เฮ็ดให้ประชาชนใจค่าไฟแพงพลังงานแพงขอบคุณครับอ้าย อีลาอายุสิบแปดแล้วบอ สิบแปดยัง สิบแปดแล้วอาจจะได้แจกสิบแปดแล้วเนาะสิบแปดสิบหกอันนี้สิบหกอันนั้นเดียสิบแปดยัง สามสิบคือยังเด็กจวดๆอยู่ล่ะเอาสามสิบเลือกได้ก็กาเบอร์หกนะครับช่วยกันประหยัดค่าไฟช่วยกันนะฮะอย่าให้ทุนพลังงานมาครอบงำเราเปิดดูได้นะครับข้างในข้างในนะครับก็จะเป็นนโยบายจวดจวดเผื่อคนไทยเผื่อคนอีสาน น้ำมันก็ลดค่าไฟก็ลด เพื่ออีพ่ออีแม่จะได้บ่ต้องจ่ายค่าไฟหลายนะครับช่วยกันกาเบอร์หกเด้อชอบเพราะอะไรชอบเพราะอะไร
เอ่อทำงานเนี่ยพลังงานนี่แหละเกี่ยวกับพลังงานนี่แหละแก๊สใช
ลดค่าไฟเนาะ
่
คือมันไม่มีผู้ใดกล้าชกกับทุนพลังงาน
ใช่
ท่านไปชกท่านไปชน
ท่านนี่แหละอยากให้ท่านเป็นนายกด้วย
อยากให้ท่านเป็นนายกด้วย
ใช่ ชอบ
มีอย่างอยากซิ
ชอบมาแต่สมัยลุงตู่เลยนะใช่เลยเออ
โอ้ ยต้นมาเป็นลุงพี
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวท่านลดน้ำมันยี่สิบห้าบาทให้เราด้วย
โอ้
ลดค่าแก๊สให้เราด้วย
โอเค เยี่ยมเลยโอ้
ประหารคนชั่วด้วย
สาธุ ค่ะใช่ใช่
นะคนชั่วคนโกงเนี่ยท่านประหารเอาเลยเด้อ
ค่ะโอ้เยี่ยม
จังไหนฝากนะฮะช่วยเป็นกำลังใจให้รวมไทยสร้างชาติแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ในเด้อ
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณ
ชอบอยู่แล้วบ้านหมดบ้านนั่นแหละยกบ้านหมดบ้านยกบ้านเลยชอบ
หมดบ้าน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 ยกยกบ้านกี่กี่กี่เสียงกี่เสียง
<laughs> โอ้ยเป็นเป็นหกเจ็ดเสียง
หกเจ็ดเสียงเบอร์หกทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ยกให้แมนค่ะ
แม่นบอเบอร์หกไม่โกหกเบอร์หกไม่จกตา
ไม่ ชอบอยู่แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่นี่แหละหัวคะแนนออร์แกนิกเรา
ค่ะค่ะชอบ